นะคะศาลหลักเมืองอำเภอปรางค์กู่ของเราในวันพรุ่งนี้ และขอขอบคุณนะคะทางยูทูบเบอร์นะคะที่มีผู้ติดตามนะคะเป็นล้านนะคะและหนึ่งในนั้นท่านยังเป็นวิทยากรนะคะภาษาอังกฤษให้กับสปรระดับอำเภอปรางค์กู่ของเรา
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชมงานสมโภชศาลหลักเมืองปรางค์กู่เฉลิมฉลองวันสถาปนาปรางค์กู่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเขาจะมีงานระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 เมษายน 2568 นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมบรรยากาศของงานข้างในกันนะครับ ช่วงกลางวันแบบนี้ก็ร้านค้าก็จะเปิดเป็นบางร้านนะครับ บางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมงานข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรให้ชมบ้างนะครับ กลางวันแบบนี้ครับ ที่นี่คืออำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ตรงนี้ก็เป็นเวทีกลางนะครับ งานสถาปนาอำเภอปรางค์กู่นะครับ หรือว่างานสมโภชศาลหลักเมืองปรางค์กู่นะครับ แปลงใหญ่นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอปรางค์กู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่นะครับ นี่คืออำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับ
เมื่อวานท่านเป็นเจ้าภาพหลักในส่วนของการประกวดนะคะเป็นนะคะซึ่งท่านก็ โมงครึ่งนะคะท่านนายกทองสุขธรรมานะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีท่านจังหวัดศรีสะเกษนะคะเชิญให้เกียรติถ่ายภาพด้านหน้านะคะตรงป้ายค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะผอ.กองการศึกษาผอ.กองก การบริหารส่วนตำบลสำโรงปราสาทนะคะท่านปลัดอ้อมนะคะท่านหัวหน้าสมชัยและก็ภรรยาท่านก็พอจันฉายทันตาพร้อมทั้ง คณะกรรมการนะคะผู้ทรงเกียรติได้ถ่ายภาพนะคะร่วมกันนะคะตรงป้ายนะคะ ร่วมกัน เชิญทีมงานจากจังหวัดนะคะผอ.ค่ะหัวหน้าค่ะ